การตรวจสอบอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ขั้นตอนแรกเราก็คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็เลือก Property จากนั้นเราก็เลือก Device Manager แล้วก็ดูที่ Network Adapter ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้ เราจะต้องคลิกขวา แล้วก็ Update Device Software ตรวจสอบสายแลน ให้ดำเนินการตรวจสอบสายแลนว่าได้เสียบเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วหรือยัง รวมถึงสายแลนที่ใช้เชื่อมต่อจะต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และหากเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงสองเครื่อง สายแลนจะต้องเป็นสายชนิดแบบไขว้ ตรวจสอบอุปกรณ์ฮับหรือสวิตช์ กรณีที่เครือข่ายใช้ฮับหรือสวิตช์ ให้ดำเนินการตรวจสอบว่าอุปกรณ์ฮับหรือสวิตช์เสียบปลั๊กไฟหรือยัง รวมถึงปลั๊กสายแลนว่าเชื่อมต่อลงในแต่ละพอร์ตแน่นหรือไม่